ทำไงดีเพื่อนๆ ให้มันกระพริบมาเป็นขอบเพ
โอเคเปิดเลย โอ้โห วอล์กว่ะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่ผ่านทางเข้ามานะครับ วันนี้ ทำไมผมโผล่มา เกมใหม่นะ มาใน FIFA Mobile ก็ไม่ได้ใหม่แล้วแหละ ก็มาพักหนึ่งแล้วนะ แต่ผมเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่ม นักเตะเนี่ยนานนะ เป็นแพ็คที่ว่าต้องเอา ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้องใช้ ตำแหน่ง โกห้าตัวนะครับ กองหลัง กองหลังนี่ก็นี่ครับ ก็สิบตัวนะ กองหลังกองกลาง กองหน้านะครับ ก็อย่างละสิบตัวนะครับ ตำแหน่งก็ แล้วแต่นะ อาร์ บี อะไรได้หมดนะครับ แอล บี พวกเนี้ย คือขอให้เป็นกองหลังนะครับ ได้หมดนะครับ สิบตัวนะครับ สิบตัวนี้อ่ะ เพื่อนๆตีไปเล่นๆเลยนะ ตัวละ ตัวละแสนนะ มีตัวละแสนแน่นอน บางตัวสองแสนด้วยนะ ที่ผมเอามาเนี่ย ตัวละแสนผมจะตีให้แค่นี้ ตัวละแสนนี้ก็หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้าน อันสองก็สองล้าน อ่ะ ตีไปสองล้าน สามล้าน โกนี่มันจะแพงหน่อยนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย อืม สามล้าน สี่ล้าน อ่ะ ผมตีไปสี่ล้านเลย กลมๆเลยสี่ล้าน สี่ล้านบวกกับต้องใช้เงินอีกห้าแสนครับ เพื่อจะถึงจะเปิดได้นะครับ ในนี้นะครับ มันก็จะสุ่มตำนานนะว่าเราจะได้อะไร ส่วนที่ผม ใครๆเขาอยากได้ที่สุดก็คือ โรนัลโด อาร์ เก้า นะครับ โรนัลโดนะครับ แล้วก็ ซีดานผมไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่า โรนัลดินโญ่ โอ้ แพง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 นะครับ ซีดานเท่าไหร่ โอ้โห ซีดานแพงว่ะ อ่า ซีดานก็ได้นะ เดี๋ยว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 ผมขอดูก่อน เฮ้ย แพงว่ะ ถ้าเกิดเปิดได้ก็ถือว่าแบบคุ้มมากนะครับ อ่า ทำอะไรดี ก็จะเปิดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูนะครับ ทีมผมนะครับ ให้ดูก่อน เออ นี่ทีมผมก็จะมีประมาณนี้นะ เพิ่งเล่นได้มานานนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ ไม่ได้เทพอะไรนะครับ มันก็ไม่ได้เล่นเก่งเลยนะ อันนี้ก็อาจจะแปลกๆนะครับ ไม่ได้มาเล่น พับจี นะ โอเค ไปเปิดกันเลยนะ เอ๊ะ ทำไมเสียงเกมไม่มีอะ อ๋อไม่มีอยู่แล้วปะ เฮ้ย โอเคนะครับผมก็จะไปเปิดแล้วนะ โอ้โห เสียวนะถ้าเปิดออกมาแล้วมันไม่วอล์กนะครับ อือหือลงทุนเยอะนะเนี่ย ไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ไปแล้วครับ โอ้ย ทำไงดีเพื่อนๆ ให้มันกระพริบมาเป็นขอบเพชรนะผมจะเปิดนะ เฮ้ย โอเคเปิดเลย โอ้โหวอล์กว่ะ อะไร อะไร ใคร บึ้มเรียบร้อยครับโอ้โห โคตรคุ้มอ่ะทุกคน ดูความคุ้มดิครับ โคตรคุ้มอ่ะลงทุนไปสี่ล้านนะ สี่เกือบห้าล้านนะ ได้มาตอนนี้ก็ ราคา ก็เป็นแนวแทงแนวเอ้ยแนวแทงทุยแนวทางนะครับให้ทุกคนดูนะครับว่ามัน น่าจะเปิดไหมเพื่อนๆคิดว่ามัน พอรับได้ไหม คุ้มไหมครับกับการเปิด อ่า คุ้มไหม โอเคไปดูกันนะ มันเป็นตำแหน่งที่มันเล่นไม่ได้นะครับไม่มีใครซื้อเลยอะ ตายเลยนะครับอย่างนี้เจ๊งนะครับ งั้นผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ ก็ สวัสดีครับ